สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ เป๊ป กวาดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาอวยเออร์ลิง ฮาแลนด์ยกใหญ่ โดยเชื่อว่าไม่มีใครในวัยเดียวกันที่สามารถสู้กับหัวหอกชาวนอร์เวย์ได้ หลังเขาออกสตาร์ทให้กับเรือใบด้วยฟอร์มที่สุดยอด ฮาแลนด์วัย 22 ปีทำไปแล้ว 17 ประตูจาก 11 นัดให้กับซิตี้ รวมถึงแฮตทริกอันน่าทึ่งในเกมถล่มแมนยูไนเต็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กองหน้าค่าตัว 51 ล้านปอนด์ทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 3 ครั้ง หลังจากปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และกวาดิโอลาเจ้านายของเขาก็พูดก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกกับโคเปนเฮเกนในคืนวันพุธว่าสำหรับผู้เล่นที่วัยใกล้เคียงกับเขาไม่มีใครเลยที่จะสามารถสู้กับเขาได้ไม่มีเลยสำหรับสถิติตัวเลขมันชัดเจนอยู่แล้ว ในห้องแต่งตัวในสนาม เราไม่ได้เห็นสิ่งที่อยู่ในสถิติที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการมีเขาอยู่ที่นี่ เกี่ยวกับเคมีที่เข้ากันในทันทีของฮาแลนด์กับเพื่อนร่วมทีมใหม่เป๊ป กวาดิโอลากล่าวเสริมว่า มันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ยอดเยี่ยม การแสดงท่าทางมากมายกับผู้เล่นอายุน้อยกับทีมงาน เมื่อมันเป็นไปด้วยดีก็กลายเป็นว่าให้กำลังใจพวกเขาเหล่านั้น เขาไม่ใช่แค่กองหน้าที่ทำประตู มันมาจากการเรียนรู้ของเขา ไม่ต้องสงสัย เดอบรอยน์ขอเสื้อโรนัลโดหลังเกมซิตี้ยำใหญ่แมนยู เดลี่เมลสื่อดังในประเทศอังกฤษรายงานว่าเควิน เดอบรอยน์เพลย์เมเกอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เดินทางออกจากสนามเอติฮัดสเตเดียมพร้อมกับเสื้อแข่งของคริสเตียโนโรนัลโดหลังจบเกมการแข่งขันแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดโดยจัดการไล่ถลุงเพื่อนบ้านที่แสนน่ารักแบบไม่เกรงใจใครด้วยสกอร์ 6-3 ซึ่งแมตช์นี้เออร์ลิง ฮาแลนด์กับฟิล โฟเดนทำคนละ1แฮตทริก ขณะที่เดอบรอยน์ก็ยังคงพยายามรักษามาตรฐานจอมทัพได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีที่ติ เมื่อเขาจัดการทำ2แอสซิสต์โดยหลังจบเกมดาวเตะทีมชาติเบลเยียมได้รีบวิ่งเข้าไปหาโรนัลโดเพื่อขอเสื้อจากเขา โรนัลโดกัปตันทีมชาติโปรตุเกสก็เต็มใจที่จะมอบเสื้อตัวดังกล่าวให้กับเขา ดาวเตะวัย 31 ปีดูเหมือนว่าโรนัลโดเองก็ไม่ต้องการเก็บเสื้อตัวนี้เอาไว้ เนื่องจากมันทำให้เจ้าตัวรู้สึกไม่ดี เพราะว่าในเกมนี้เจ้าตัวไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกม และยังเห็นทีมโดนปู้ยี่ปู้ยำอยู่ข้างซุ้มม้านั่งสำรอง โดยที่ไม่ได้มีโอกาสลงสนามเลย มากคุณภาพ เดอบรอยน์มองโฟเดนเหมาะเล่นตำแหน่งเบอร์ 10 จอมทัพเรือใบสีฟ้าเชื่อมั่นว่าปีกตัวจี๊ดรุ่นน้องในทีมดีพอที่จะเล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 เควิน เดอบรอยน์ห้องเครื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าฟิล โฟเดนพร้อมจะเติบโตขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหมายเลข 10 ดาวรุ่งวัย 22 ปีกำลังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งปีก แต่รุ่นพี่อย่างมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมเชื่อว่ารุ่นน้องรายนี้มีคุณสมบัติที่จะเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 ด้วยศักยภาพในการสร้างสรรค์เกม และสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม เขาไม่เก่งตรงไหนเหรอ เขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเลยนะ เดอบรอยน์กล่าวผมคิดว่าในที่สุดเขาจะลงเอยด้วยการเล่นตรงกลาง แต่ในช่วงเวลานี้มันอาจจะดีกว่าเล็กน้อยสำหรับเขาที่จะเล่นในตำแหน่งปีกไปก่อน เพราะทำให้เขานั้นมีอิสระมากขึ้น และไม่จำเป็นต้องให้คำแนะนำกับเขามาก เพื่อให้เขาได้มีส่วนร่วมกับเกมมากที่สุด ในท้ายที่สุดแล้วผมมองเห็นว่าเขาจะเริ่มได้เล่นตรงกลางมากขึ้น เมื่อตอนที่เขาโตขึ้นและมีความฟิตมากกว่านี้ ทุกอย่างมันเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อค้นหาความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นของเขา เขาอายุแค่ 22 ปี ตอนผมอายุ 22 ผมยังไม่ใช่ผู้เล่นอย่างที่ผมเป็นในตอนนี้เลย เขาเก่งมากและพยายามหาความสม่ำเสมอในการเล่น เขาเล่นให้เราได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกนาน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด